วันนี้นะคะอยู่ในช่วงสสจ๋าลุยงานนะคะ วันนี้จ๋ากำลังจะนำน้ำดื่มค่ะไปให้แต่ละอำเภอนะคะในแต่ละพื้นที่ ตอนนี้มีผู้ป่วยที่ติดโควิดเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นจ๋านะคะพร้อมด้วยคุณพ่อชุมพลแล้วก็คุณแม่โสภาค่ะ อยากที่จะนำน้ำดื่มค่ะไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะในแต่ละพื้นที่ ซึ่งวันนี้นะคะภารกิจตั้งแต่เช้าของจ๋าเนี่ยก็วันนี้ก็จะไปที่นาสารก่อนนะคะ แล้วก็พอเสร็จภารกิจ มอบน้ำดื่มให้ครบทุกตำบลในนาสารนะคะ ก็จะไปที่บ้านซ่องนะคะ ที่อำเภอเวียงสะค่ะ ตอนนี้นะคะจะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะขณะนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปในแต่ละที่นะคะที่กำลังจะนำน้ำดื่มไปมอบให้ค่ะ